เออ เชียงคานชานเคียงเรียงริมโขง คอมโคง โยงใจ ให้ คิดถึง สงบงามน้ำใจ ไม่ตรีตรึง คือหนึ่งรัตนมณีสี เชียงคาน
เชียงคาน เสน่ห์แห่งเมืองอารยธรรมริมฝั่งโขง ต้นแบบแห่งเมืองวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นทั้งศักยภาพทางภูมิศาสตร์ ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่เมื่อครั้งอดีตกาล สืบทอดวิถีวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง เรือนไม้เก่าทรงคุณค่า และเอกลักษณ์ทางภาษา เมืองเศรษฐกิจการค้าชายแดนที่มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ความสงบงามมีน้ำใจไมตรี และสายใยผูกพันของชุมชน คือเสน่ห์ประทับใจผู้มาเยือน เชียงคาน เมืองแห่งภูมิปัญญาสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมบ้านไม้เก่าและวัดวาอาราม อีกหนึ่งภูมิปัญญาที่โดดเด่นของเมืองเชียงคาน ร่องรอยแห่งศิลปกรรมที่บอกเล่าความเป็นมา ว่าเมืองเชียงคานนั้น มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ไทยลาว มรดกวัฒนธรรม ที่กลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ในปัจจุบัน และอนุรักษ์ไว้เพื่อคนรุ่นหลังสืบต่อไป เชียงคาน เมืองแห่งวิถีวัฒนธรรมไทยลาว ชาวเชียงคานสืบทอดการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานความเชื่อทางศาสนา มีการถ่ายทอดเรื่องราวของความเป็นเมืองเชียงคาน ผ่านประเพณีและวิถีวัฒนธรรมงดงาม